เห็นด้วยกับแหม่มไหมคะว่าเงิน100 ล้าน หลายคนหากันตลอดชีวิตก็อาจหาได้ไม่ครบ แต่อาชีพตัวแทนประกันชีวิต เป็นอาชีพมหัศจรรย์ที่ทำให้หลาย ๆ คนทำฝันให้เป็นจริง ปัจจุบันประกันชีวิตสามารถขายทางออนไลน์ได้เหมือนสินค้าต่างๆ ที่ต้องซื้อมาขายไป ต้องลงทุนลงแรงรูรั่วขาดทุนกำไรเสียหายต้องรับผิดชอบเอง และหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ขายสินค้าออนไลน์ และต้องการรายได้ที่ร่ำรวยอย่างถาวร และชาญฉลาด คุณต้องไม่พลาด 3 เรื่องนี้ 1. ต้องไม่ใช้เงินลงทุนสูง 2. ต้องไม่มีสต็อกสินค้าให้เป็นภาระ และ 3. ต้องไม่เสียเวลากับการจัดส่ง เพราะสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลสำหรับมนุษย์ก็คือเวลา อาชีพตัวแทนประกันชีวิต 1. คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงในการซื้อสินค้ามาขาย 2. คุณไม่ต้องมีสต็อกสินค้าให้วุ่นวาย เพราะสินค้าอยู่ในหัว แค่เรียนรู้รักที่จะจดจำแล้วนำออกไปขาย เปิดปากก็เปิดร้าน ขายได้ทั้งทางออฟไลน์และออนไลน์ และปัจจุบันเรายังมีไอไซเป็นตัวช่วย ไม่ต้องเสียเวลาในการจัดส่งสินค้า เพราะบริษัทเราทำเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างเป็นระบบ แต่สิ่งที่คุณต้องมีคือความดี ความขยัน ความซื่อสัตย์ที่จะวัดขนาดของความสำเร็จของคุณ จากประสบการณ์ของตัวเอง 25 ปี เพิ่มเพื่อนเข้าเยี่ยมชมร้านเราวันนี้ เรามีเจ้าหน้าที่พร้อมแนะนำให้คำปรึกษาจ้า